ฉันเล่นกีฬาสี เย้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  ยังแบ แบยังบอย อ่ะเด็กๆกูไปเปลี่ยนชุดนะ น้องครูด้วยเนี่ยลูกครูด้วย อ่ะนักเรียน ไม่ นักเรียนคนไหนที่ไม่เปลี่ยนชุดนะจ๊ะก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เอาคุณแม่มาทำไมคะวันนี้ อ๋อมาดูลูกค่ะนี่ลูกค่ะนะคะข้างๆเนี่ยไอหัวสีฟ้าค่ะ เมื่อวานมารับลูกอะค่ะ จำได้ไหมคะ อ๋อจำได้ค่ะ แต่ว่าฉันจำได้ว่า คุณครู ฟ้าใสเนี่ย จำได้ว่าฟ้าใสเป็นเด็กไม่ใช่หรอคะ อ๋อพอดีฉันอยากเป็นคนโตมั่งอะค่ะ คุณแม่ อ๋อโอเคไป แต่คุณครูฟ้าใส ค่ะ อ่านักเรียน อย่ากระโดดนั่งดีๆนั่งดีๆ เข้าใจนะ ลูกนั่งดีๆนั่งดีๆหัวสีฟ้านั่งดีๆเพื่อน นั่งดีๆนั่งดีๆนักเรียนไอ้คนนี้มึงไม่ยอมนั่ง นั่งดีๆนั่ง นั่งดีๆ โอเคนักเรียน เดี๋ยวรอแม่ฟ้าใสมานะ เฮ้ยเดี๋ยวรอแม่เรามา แม่เราจะสู่กีฬามา ตึงตะตึงตึง อะลูก ตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง ตึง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  ตึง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 ตึง ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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 ตึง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  ซูซาซูซาซาตึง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  ตึง ตึง ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  สิบเก้าแปดเจ็ดฮู้ฮู้เจ็ดแปดเจ็ดสิบเฮ่เฮ่สู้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 ตึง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 วายตึงวายตึงเยตึงไฮตึงตึงซอยตึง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 เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์สองสามหนึ่งมันหายเกาให้หน่อยเกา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 ให้หน่อยหนูทายาหมองเลย กูมา มาเร็วๆแม่เขามาคงไปใครเดือนหกโรงเรียนที่โรงเรีย เทศบาลวัดแม่นางเปริมขอกราบว่าสวัสดีค่ะขอกราบว่าสวัสดีครับจบจบแล้วที่มันทางนำห้วยคงไทยหวยแล้วก็มันมันมีว้าวว้าว คงใจไปเดือนหกผมไม่ล้อวีให้มันหก สมมันเล่นมันนี่มันลก สวยสวยดีแล้วก็วิ่งมังลกสวยหน่อยนี้ก็วิ่งมังบอกฮ่าฮ่า ฮ่า วันไฟไฟเรือนหบของบางเฮาพี่รู้พับลุงแต่เมืองไว้ไม่รู้พับทุงแต่วันหาไปอยู่พับลุงรีบปิดใจนี่มันเป็นห้วยหาไปห้วยแล้วก็ใจมันใจโอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย ซึ่งในใช้เรื่องอกสองไม่ร้อยลมเหมือนอกสามไม่ไหวเอามันหกถ้าไม่ร้อยลิมันนบ แล้วก็เป็นมันห้วยบนดีหวยแล้วก็ได้ใบดีบวยละบวยบวยบวย สิ่งไปใครเกินหบแต่บ้านเฮาพี่อยู่ภาพเลืองแต่บ้านไว้พี่รูปพักพิงแต่บ้านเฮาไปอยู่พับปรุงแต่คุณเทพไปอยู่บ้านแม่แต่คุณเทพก็ไปอยู่บ้านบ้าว้าวว้าว อ้าว ได้พบสามารถไว้ในอยู่พักลุงแต่บ้านไทยพี่อยู่พักลุงแต่บ้านฟ้าพี่อยู่พักลุงถ้าลูกเพชรก็จะแม่ถ้วยรวงไรรวยก็ใส่ไม่ดีห้วยว่าโห ว่าโหห้วยโอ้ โอ้ ครูผอ อะไรนักเรียน อะไรนักเรียน พรุ่งนี้ครูจะลาไปแล้วใช่ไหม ใช่ครูจะจบแล้วเนี่ย ครูจะจบโรงเรียนนี้แล้วเนี่ย ครูคะหนูขอ กล่าวให้คุณครู พูดอะไรกับหนูดี ขอให้นักเรียนทุกคน มี ที่คิดถึงคุณครูมากมายครูจะคิดถึงเด็กๆทุกคนทุกคนลองร้องเพลง นักเรียนเอ้ย ครูผอ ฉันจะลา เอ้ย วัน วัน วันที่เอ้ยหยุดหยุดหยุดอย่าถือนั้น จะฉัน ชอบจนวันที่ เธอ ร้องใครเป็นนักร้องมา ใครเป็นนักร้องหนูค่ะโอเคมา น้องมาคุณกัน ของ ลองมาที่ใด มาไกล ด้วยใจ ของครู พ่อ มีที่จะดี ควรลืมแล้วไหม โอ้โอ้ยดนตรีมา ติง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  ติงติงติง ขอ ขอ มี เจ้า พ่อ ละดีได้ วันที่ดี วันที่ไม่ วันที่ดาว ดนตรีมา ตึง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  ตึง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  โอ้ เทวดาที่ของเจ้า วันที่ฉัน โอ้ย มาวงอังยิง ติง มันตีมา ตึงตึงตึง เฮ้ ครูผอจะไปตอนนี้แหละ ไม่คุณครู ไม่ผอ ครูครูครูผอบอกว่าจะไปห้องไหนทำไมจะไปยังไงล่ะ วันนี้วันที่สองนะคะครู อ๋ออ๋ออ๋อโอเคลงไปเลยเดี๋ยวครูนั่งดูนี่แหละ ดนตรีเนี่ย ไปนั่งที่เดิมยืนที่เดิม หลบหน่อยเพื่อน โน้ต <laughs> ร้องอีกแกเอ้า เอ้าไม่ ดนตรีมา ที่เป็น เพลงพออะไรแก เอาแบบไม่ต้องซ้ำกันได้ โอ้ เวลาดีโอ้ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นมันไม่ใช่หมอลำ โอ้ วัน ที่มีเธออยู่ในใจ วันที่ดีหลายปี พบเธออีกครั้ง หนึ่ง ไม่ได้เจอเธออีกครั้ง วันที่ จากวันนี้ก็ปล่อย โลกนี้ มีที่ไกล วันที่ เสียงมา โอ้ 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 เทวดาที่ฉัน รัก วันที่เธอได้ รับไป ครั้ง หนึ่ง ตอนดีมีนี้ ตอนที่ฉันวันที่ก่อนนี้ ฉันมีใครดีโอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 วันที่ โอ้ เธอไม่ โอ้ ไม่เคย เต็มอ่ะ ติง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  ติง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  โอเค โอ้ไปก่อนแล้วกัน ไปนั่งก่อน เชียร์ต่อไปเชียร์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 สีชมพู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 สีสีชมพูผู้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  ดนตรีอยู่ข้างหลัง เนี่ยตรงนี้ทุกคนตรงเนี้ย ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะตรงนี้คือนักเรียนกับคุณครู คุณครูอยู่นี่ผู้ปกครองด้วยเนี่ย เอาผู้ปกครอง สู้ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาตะกาปาตะกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตะกี้ปาซิก้า สีชมพูสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีชมพูดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าเฮ้ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเฮ้ มะละกอมะละกอมะละกอเฮ้ เฮ้ยกล้วยกล้วยกล้วยเฮ้ย ส้มส้มส้มเฮ้ยแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเฮ้ย แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเฮ้ย แดงกระเด้ง กลายแรง เด้งเด้ง กระเด้งออกไปดูกระเด้งกระเด้งกระเด้งเลยที่เด้งเด้งเด้งก็มาเด้งเด้งเด้งกระเด้งออกไปตืดเตืดตืดตืด น้ำไม่เกี่ยวมืองู งูพ่อน้ำไม่เกี่ยวมืองูลูกได้ทำได้ลูกได้ทำได้เลยแล้วมาแหละ ลูกแหละลูกแหละลูกแหละลูก ฮิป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 โปโหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอาย มันเดินอุ้ยอายลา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  แอมแหวงถ้วยใหญ่แช่ไว้ในตู้เย็นให้สีม่วงก็ผ่านมาเห็นสีม่วงก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำแจมวย ช้าเงี้ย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 ช้าเงี้ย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  อะไรโตวะ โอเคพักไปกินข้าวแล้วค่ะนักเรียนเอ้ยนะครับนักเรียน ครูผอเรียก เย่เลิกเรียนแล้วไม่ใช่นักเรียนกินข้าวอ้าว ครูคงกินข้าวไหมยังครับ ยังไม่กินเลยค่ะอ่ะ ไปกับเด็กๆได้ครับ นี่ลุกไป ลุกไป อย่าอย่าให้ ทุกคนอย่าทำไอ้ของ ไอ้ของน้องคนนี้นะเพราะว่าน้องคนเนี้ยเขาหายากมาจากโรงเรียนแล้วเนี่ยเขามาหาที่โรงเรียนเนี่ยมันวางอยู่ตรงเนี้ยนักเรียนอย่าไปขโมยนะ ถ้าคุณครูหนูจะเปลี่ยนหนูไม่อยากหนูไม่อยากกินข้าวต้องไปกิน นี่ หนูไม่กิน บอกว่าไม่กินจะกินไหมจ๊ะนักเรียนโอ้ยกวนตีนจังไงเนี่ย ผมไปกินข้าวอีก เฮ้ยเอ้าคุณครู เอาว่าไงนักเรียน อันนี้เด็กใหม่เหรอครับเนี่ยคนเนี้ย ใช่แล้วโรงเรียนเด็กใหม่เนี่ย ในห้องเนี้ย อืมอืมอืมโอเคครับ ถึงและกับข้าวอะไรดีนะ เออดีดีดีกับข้าวที่ ฟ้าใสชอบเลยไข่มัน ใส่เองก็ได้ ไข่อีกแหละอุ้ย ช่างมันเถอะ ตั้งจากตรงนี้เลย ให้อาหารมาเสิร์ฟเอง จบแล้วค่ะ ต่อแถวต่อแถวนะเด็กๆต่อแถวนักเรียนคะต่อแถวค่ะไม่ต้องแซงกันนะให้เด็กดี เดี๋ยวคุณครูตักให้ หยิบลงอาหารตักให้ ครับลองชิมก็ได้ครับ เอาจานมาค่ะเด็กๆไม่ต้องมากวนตีนครูนะคะอ๋อ ครู เจ้าหญิง เด็กตีนครูนะคะ คุณครูไม่ตวนเกณฑ์ค่ะ พอเด็กๆก็ไปโคบ้าไปตะปะไปราชบุรี เชิญตักนะ อันนี้เสิร์ฟอัตโนมัติ กินอันนี้ดีกว่า คุณครูไอ้ฟ้าใสคนนั้น มันจะมาไหมเนี่ยโอ้ เพิ่งเป็นเพื่อนกับตอนเด็กๆมันก็มาตอนโตซะงั้นโอ้ยเป็นอะไรไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้ แพ็คของ เอ้ย ถึงเวลาเราฟ้าใส กระดิ่งตามตา ทำไมมีสองร่างวะทุกคน ก็จะไปแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำคันหน้านะ เดี๋ยวเราจะไปทำตอนพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าวันนี้เราอะเดี๋ยวแพ็คของก่อนนะคะทุกคนใช่เนี่ย แพ็คของจริงนะคะทุกคนเสียงกล้องเนี่ย เออทุกคนไม่เชื่อก็ เดี๋ยวเราโบกนะ ไม่รู้เกมอะไรเนี่ยมันชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้